อย่ารอคอยวันเวลาให้โชคชะตามากำหนด อย่ารอให้ถึงตอนจบก่อนพบเส้นชัย ถ้าหากยังมีกันอยู่ก็ดูแลดีๆด้วยหัวใจ รอวันพรุ่งนี้ไม่รู้
อ๋อ พอกว่าพอฟันเสร็จก็คือ
แต่ตึงมันลงไปเอารถกลางหลางนู่น
ไปเอารถเครื่อง
มันกลับขึ้นมาถึงเอาแวะบ่อปีม่วนคนเที่ยวนั้น ได้แค่เปิดกล้องวงจรปิด
มันก็รับสารภาพเลย
ปิดได้ ครับมันบอกว่ามันควัน
ว่ามันฟัน
อืม ฟันเสร็จอะโบะนี่นะ
ไม่มีมัน มันมีคนเห็นนั่นแหละ
แต่
แต่เป็น
เป็นแต่ว่าลงจากนี้ไปแล้วนู่นนี่
รถเครื่องนั่นเป็นรถเครื่องของใครอ่ะ
ก็เราก็มาจอดป้าวันนี้กันวะ
เอา
ฝากมันไปเลยเหรอ
ป้าป้าอีกบ้านด้วย
แสดงว่ากุญแจก็เสียบคาไว้นะ
มันไม่ใช่รถมัน
มันมัน
มันเอารถกูไปทิ้งก่อนแล้ว
เอาเละ นักกลับไปเลย
คือทางครูรู้จักกันมาก่อน
ครับ
นะครับ
อืม
ผู้ก่อเหตุและผู้ตายเนี่ยรู้จักกันมาก่อน
ครับ
นะครับบ้านอยู่ติดกันนะบ้านผู้ก่อเหตุกับผู้ตายติดกันห่างจากจุดเกิดเหตุที่พบศพเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตร
อ๋อ ครับ
นะครับขณะเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายกับแฟนของผู้ตายเนี่ย
ครับ
เห็นว่าไปตัดยาง
อ๋อ
นะครับไปตัดยางแล้วก็เลาะกันในสวนยาง
ครับ
แล้วก็วิ่งหนีกันมานะครับพอมาถึงจุดนี้ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ตามมาทัน
ครับ
นะครับใช้อาวุธมีดพลายาวฟัน
อืม
หลังจากเกิดเหตุก็ขี่รถเขืองหลบหนีไป
ผู้ก่อเหตุนี่อายุเท่าไรได้
ประมาณสามสิบปี
เป็นผู้ชาย
ครับเนี่ยอยู่อยู่อยู่ไม่ไกลจากนี้ห่างจากนี้ไปประมาณสักสามร้อยเมตร
อยู่ไม่ไกลนะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนี่อายุ
อายุก็ประมาณสักสามสิบ
สามสิบเหมือนกันนะ
ชื่อเล่นชื่อวันนะผู้ผู้เสียชีวิตชื่อวัน
ชื่อ อ๋อผู้เสียชีวิตชื่อวันผู้ก่อเหตุนี่ชื่อ
ครับ ชื่อเห็นว่าชื่อชื่อบิ๊ก
เห็นว่าชื่อบิ๊กนะเป็นผู้ชายนะ
นะครับชื่อบิ๊ก ใช่ครับผู้ก่อเหตุผู้ชายส่วนผู้ตายเนี่ย
แต่ เป็นทอม
ผู้เป็นทอมเป็นผู้หญิง
อ๋อครับ
ครับ
ได้ได้แล้วก็
ก็เชื่อว่ารู้จักกันมาส่วนทะเลาะเรื่องอะไรเนี่ยเราเราก็ตั้งไว้หลายประเด็น
ครับ
นะครับอาจจะมีเรื่องส่วนตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขา อ่าเขาเรียกอะไรอะมัน ไม่ลงรอยกันหรืออะไรเนี่ยนะครับเราก็
อืม
นะครับ บ้านเพื่อนบ้านกันอาจจะทะเลาะกันอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นไปได้หมด
เป็นเรื่องผู้หญิงไหมครับคิดว่า
ไม่ใช่ เพราะว่า แฟนของผู้ตายเนี่ยนะครับเมื่อกี้ก็เจอแล้วตอนนี้ทางตำรวจเอาไปที่โรงพัก
ครับ
เดี๋ยวจะไปสอบปากคำอีกทีนึงไม่น่าใช่
อืม ไม่น่าใช่นะ
นะไม่น่าใช่ครับเรื่องชู้สาวไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่เรื่อง
ส่วนทะเลาะขัดแย้งอะไรมาก่อนหน้านี้เนี่ยกำลังพิสูจน์ทราบอยู่
อืมได้ได้ยินจากชาวบ้านพูดว่าผู้ก่อเหตุนี่อ่า มีบัตร อ่าคนบ้าด้วยใช่ไหม
เบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับแม่เข้าแล้วนะครับผมคุยด้วยตัวเองเลยเนี่ยแม่เข้ายืนยันว่าที่ผ่านมายังไม่เคยเข้ารับการรักษา
ครับ อืม
หมายถึงว่าคุมขังแล้วส่งโรงพยาบาลเนี่ยยังยังไม่เคย
ยังไม่เคยใช่ไหมครับ
ส่วนมีประวัติการใส่สารเสพติดหรือไม่เนี่ยนะครับเราข้อให้ได้ตัวก่อน
ครับ
พอได้ตัวผู้ก่อเหตุมาเราจะทำการตรวจปัสสาวะ
ครับ
แต่ข้อมูลจากทางญาติทางทางทางพ่อทางแม่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
เห็นว่า เคยใช้สารเสพติด
อื
อ่า
มครับ
ส่วนจะติดมานานแค่ไหนเสพในระดับไหนเนี่ยแม่เขาไม่ได้ยืนยันถึงขนาดนั้น กรณีคุมขังแล้วบ้าเคยส่งโรงพยาบาลยังไม่เคยครับ
อืม ยังไม่เคยนะ
ยังไม่เคยแม่เขายืนยันมาแบบนี้ ครับ
อืมครับผม
ก็เลยเราก็เลยยังไม่รู้สาเหตุว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร นะครับ
อืม
ส่วนคนตายเนี่ยเดี๋ยวเราต้องส่งไปตรวจชันสูตรศพที่โรงพยาบาลมหาราช
ครับ
ครับเบื้องต้นแผนมาทำเบื้องต้นและชันสูตรเบื้องต้น
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หน่วย
เหตุการณ์เป็นผันผือมั้งครับตอนนั้น
อ่า ตอนนั้นหน่วยเดินกลับมาจากบ้านแม่
ครับ
ซึ่งก็เห็นพี่ผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
แกวิ่งผ่านหน้าบ้านไป ซึ่งหน่วยก็เลยเข้าบ้านพอหน่วยเข้าบ้านหน่วยเห็นทางช่องหน้าต่างอะค่ะว่าผู้ตายกับว่าคนที่ทำร้ายอะค่ะวิ่งเข้ามาทางหน้าหน้าบ้านหน่วย เห็น คนที่ทำร้ายร่างกายอะค่ะ ถือพลามาหน่วยก็เลยตะโกนว่าเด่นบิ๊กทำไรเด่นบิ๊กอย่าทำนะ ซึ่งทีนี้หน่วยก็เลยโทรหาแฟนโทรหาญาติที่ว่าอยู่ข้างๆอะค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ว่าติดต่อใครไม่ได้
ครับ
ซึ่งหน่วยก็เลยถ่ายคลิปไว้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ทันติดเยอะอะค่ะทีนี้ลุงก็เข้ามาเพราะว่าพี่ผู้หญิงที่วิ่งพ้นไปแล้วอะค่ะ
อืม ครับ
แกไปขอความช่วยเหลือจากลุงค่ะ ซึ่งลุงก็เลยพาข้ามาเวอร์ลุงเข้ามัน
อืม
ผู้ก่อเหตุนั้นไม่อยู่แล้วค่ะ
อืมแล้วคนก่อเหตุนี่อ่าชื่อจริงรู้จักชื่อจริงนามสกุลไหมครับ
ไม่รู้จักชื่อจริงค่ะรู้จักแค่ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบิ๊กค่ะ
ชื่อบิ๊กนะ
ค่ะ
อายุจะได้ได้ครับ
อ่าประมาณสามสิบปีค่ะ
สามสิบปีนะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนี่ชื่ออะไรอะครับ
สามสิบ ชื่อรู้จักแค่ชื่อเล่นชื่อวันค่ะ
ชื่อวันนี่เป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
เป็นแกเป็นประเภทสองอะเป็นทอมเป็นนะคะใช่ค่ะ
เป็นทอมใช่ไหมครับ อ๋อแล้วก็อ่าอายุจะได้ได้ครับต้องใช่เลย
เห็นประมาณสามห้า
ประมาณสามห้าเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
ปกตินี่เขาเคยมีเรื่องอะไรกันมั้งไหม
อ่าเห็นเห็นที่ว่าแม่แม่เขา บอกอะค่ะว่าเขาเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอยู่ครั้งนึงค่ะ อ่าผีผู้หญิงอะแฟนของผู้เสียชีวิตอะไรคะไปบอกแม่ของผู้ก่อเหตุว่า เขาวันทะเลาะกันซึ่งก็ เด่นบิ๊กอันนี้ฟันเขาแต่ว่าครั้งนั้นนะก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันค่ะ
อืมเขามีพฤติกรรมไอ้เรื่องการเสพยาเสพติดอะไรบนนี้ด้วยไหม ผู้ก่อเหตุ
เขาไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนเรื่องเรื่องยาเสพติดเรื่องนั้นนั่นก็
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวผมมีอะไรรีบรายงานครับ ครับ
ค่ะ
แล้วคณะคณะนั้นเนี่ยไปเจอเอ่อเจ้าบิ๊ก
ขาเขาวันเดินมาตอนไหนก็ไม่จะได้เห็นบนมือกำลังก้มเก็บยางมือก็ไม่ได้ได้บนมือก้าวว่าจะเก็บเก็บแบบเก็บไปสั้นๆคือคืออะไรนั่นแหละซึ่งอะไรมันก็มาเรียกหนุ่ยซึ่งหนุ่ยก็ห้ามไปซึ่งหนุ่ยก็ห้ามว่าใครคือมันมันมีต้นต้นนี้ว่า
ครับ ถ้ามีเรื่องตอนที่บิ๊กเดินมาเนี่ยคือมีพลามาด้วยไหม
ซื้อมาครับซึ่งว่าซึ่งหนุ่ยกลัวเรียกลัวมันเคยมีเหตุการณ์ที่มันจะมาฟันหนุ่ยเลยที่นึงเรื่องเรื่องเรื่องน้ำยางมันมาหลักน้ำยางหนุ่ยแต่หนุ่ยวันเนี้ยจะจะไปบอกผู้ใหญ่สักทีแต่หนุ่ยก็ไม่ได้บอกคือหนุ่ยก็แลกไปกับกับวันเฉยๆคือเออเดี๋ยวบอกผู้ใหญ่ทีว่ามันเด้อแล้ววันนี้คือมันหลักอยู่อยู่ตลอดเลยหลักอยู่ตลอดเลยแต่ว่า
อ๋อโอเค อ๋อ อ๋อที่ละโอเค
แต่ว่าคือหลักไม่มาคือคือหนุ่ยมาคิดว่าที่ปล่อยโจ๊กแล้วกันเนี่ย
โอเค ครับ
ซึ่งแล้วว่าเช้านั้นคือมันก็มามันก็มาเท น้ำยางเราก็คือหนุ่ย
โอเค
เทมันเทได้ไม่มาก็มันคือไม่รู้แต่หนุ่ยเห็นนั้น
ครับ
ประมาณที่ป่าโจกเลยซึ่งหนุ่ยเนี่ยวันเนอร์นี่มีคนมาลักเทน้ำยางเราเลยแล้วนี่ซึ่ง
อ่ะเป็นประเด็นที่เชื่อว่าเหตุครั้งนี้เกิดจากการที่เขาคิดว่าเขาถูกสงสัยว่าหลักขี้ย่างใช่ไหมเขาก็แค่
ไม่หนูไม่ได้ต้องใส่ใครแต่ว่าหนูว่าคือหนูยังไม่ได้ต้องใส่ใครว่าเป็นเป็นนักขี้ยางแต่ว่าเมื่อก่อนนั้นผีหนูยังเคยให้มันนั้นตัดยางอีกครึ่งนึง
อ่า
ซึ่งซึ่งเนียนซึ่งนั่นแหละเอ่อเหตุการณ์เนียนคือซึ่งหนูยังเด็กปีไม่ทีแล้วเด็กปีที่แล้วหนูยัง ไปบ้านวันประมาณสามสี่วัน
โอเค
ครับซึ่งหนูยังกลับมาซึ่งผีหนูยังให้มันนั่นตัดอยู่แล้วทั้งหมดเลยปกติมันจะตัดครึ่งนึงครึ่งนั้นหนุ่ยไม่ได้ตัดหนุ่ยว่าหนุ่ยตัดไม่ถ้วยหนุ่ยว่าไวไวให้นามันถ้วย
โอเค โอเคโอเค สรุปแล้วก็คือเป็นคนเลยเคยไว้วานให้ตัดย่างอยู่รู้จักกันมาตลอดโอเค
ค่ะเดี๋ยวพี่หนุ่ยไม่ใช่ให้ให้ได้คือพี่หนุ่ยให้รู้มันว่าเออตัดไปเชตัดไปละ
โอเคโอเคโอเค อ่ะ คณะเกิดเหตุเนี่ยคณะเกิดเหตุเนี่ยเขาเจตนามาทำลายเราหรือเจตนาจะมาทำลายวัน
เจตนามามาทำลายหนุ่ยซึ่งนั่นแหละซึ่ง
อ๋อ แสดงว่าวันผู้ตายไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้มีอะไรทะเลาะกับไอ้นู้นเลยไม่ได้เป็นคู่กรณีครับ
คือหนุ่ยก็ไม่ทะเลาะอะไรกับมันเลยกันหนุ่ยก็ผีหนุ่ยให้มันตัดยางหนุ่ยก็ไม่ได้คิดไล่เลยหนุ่ยไม่ได้เล่นต้นต้นเหมือนพื้นนี่ต้นต้นเหมือนพื้นนี่ต้นต้นมีสติก่อนที่ตาเออไอ้สู้ไปทำอะไรตอนนี้หนุ่ยไม่ได้ทำอะไรมันมันก็ไม่ตอบ
โอเค อืม อ่ะโอเคขออนุญาตเบรกไว้ตรงนี้ก่อนสรุปแล้วประเด็นของการ ทำลายกันมาเนี่ยน่าจะเกิดจาก
มันห่วงยางมัน
ห่วงยางโอเค
ครับมันห่วงยางมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเดียว มันคิดแต่เป็นของมันพอมาก่อนมันเคยตัดมันได้คือผีหนุ่ยก็ไม่แบงผีหนุ่ยให้ดูมันผีหนุ่ยไม่แบง
โอเค โอเคโอเคอ่ะยึดตอนนี้ก่อนเอ่อ
อืม
พอเราวิ่งเราวิ่งนี่ทันถูกไหม
อืม
ส่วนวันนี้ไม่ทันก็เลย
อืมอ่ามัน
ถูกมีพาที่เขาเอาติดตัวมา
วันนั้นมัน มันวันนั้นก็วิ่งไปอีกทางนึงวิ่งทางนึงก็กลัวซึ่งอะไรมันก็วิ่งไปหามันคนนั้นนะ
โอเค โอเค โอเค
ซึ่งเวียนว่าไปหาผมนุ่นดีว่าคือคือหนูไม่รู้ว่ามันยิงเข้าไปในบ้านนั้นผมมันไม่มีใครตรงนั้นหนูก็ไม่มีใครซึ่งอะไร
โอเค
ซึ่งก็หนูได้ยินเสียงแบงตักทีแล้วมึงนะซึ่งเวียนมันมีต้นไม้บางอยู่ซึ่งหนูก็ไม่หันเดินกลับไปแต่หนูเรียกวันวันซึ่งเนี่ยมันไม่ตอบเดี๋ยวหนูเวียนซึ่งหนูเดินไปนุ่นซึ่งมีคนนั้นนาอ้อนนะแกก็ป้าถึงมาช่วยที่ช่วยที่
โอเคโอเคเอาได้ทำนิดนึงมันมีราวตากผ้าสีฟ้าอยู่
นั่นเลย มันนั่นแหละมันเถื่อตาพาเนี่ยไป
ไปเอาราวมาจากไหน
ยางบ้านหลังนั้นแต่มัน
อ๋อ
มันหนีผ่านนะ
ถึงขั้นยึดลามาเมื่อมากันเลยเนี่ยนะ
เออแต่ว่าทางมันก็ทื่อไปทางหลังยางมันก็ทื่อไปหนูยังไม่ได้ทื่อไปบนทางหลังยางมันก็เต็มแล้ว
โอเค โอเค โอเคก็เหมือนว่าเอาเรานะมากันมามาไปป้อง
หน้าวางหนูคิดแต่มันแต่ไม่รู้ใครเลิกก่อนหนูก็ไม่เห็นนะ
โอเค ได้โอเค
เออซึ่งอะไรซึ่งหนูเห็นก็ว่านอนนอนมาช่วยที่ซึ่งหนูเห็นมากับเขาซึ่งหนูเห็นนั่นแหละคือมันมันนอนอยู่บนนั้นแล้ว
ได้ได้ได้อ่ะ
กับผมดาบตำรวจเอกศรีคดีตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการสถานีตำรวจภูธรประจำที่สิบเวรเข้าในเวลาศูนย์แปดนาฬิกาของวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงเวลาศูนย์แปดนาฬิกาของวันที่ยี่สิบเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดระหว่างปฏิบัติที่มีเหตุทำร้ายร่างกายคดีหนึ่งรายกระทรวงไปดีครับ
คอนเนคชั่นเยอะข่าวเกิดเนี่ยถ้าจับไม่ได้เสียมวยเลยเนี่ย คนตายประวัติเลยไอ้ผู้ต้องหาเราเช็คประวัติยัง ไหนที่เกิดอะไรจับไม่ได้บ้างโรงพักไหนจับปืนเรามี เค พี ไอ จับปืนอะไรได้น้อยเนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องเรียกมาประชุมกันนะครับ
เค พี ไอ เลย
เป็น เค พี ไอ เพราะฉะนั้นเราเอาไม่อยู่นะเราต้องจับปืนให้เยอะยึดมีดให้เยอะ จับยาให้เยอะ
ผู้การอนุญาตนะพี่
ผู้การอนุญาตแล้วครับ
เราเราจะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงมานะครับ
แป๊บนึงขอโทษคนตายที่ทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่ อะไรซึ่งแบบ เขาทำอะไรพี่
ตอบได้พี่พูดได้นะครับพูดได้นะครับ
คือเขาด่า เขาด่าเราก่อนหรือว่าไงพี่
เดี๋ยวต้องเบอร์ต้องเบอร์หน้าครับ
รบกวนเบอร์หน้าเลยพี่ก้าวพี่ก้าว เดี๋ยวมานี่แหละเดี๋ยวไปลงกันนะ เดี๋ยวเลยบิ๊กเดี๋ยวมา บิ๊กมา
บิ๊กสักยันต์รูปอะไรวะเนี่ยบิ๊ก เองชื่อบิ๊กไหม เหรอ เองปกติกับมัญชยะอะไรดีนะ ฟังรู้เรื่องนะ สักยันต์กี่ที่แล้วนะสักยันต์ของอาจารย์อะไร หรือเพื่อนสั่งให้ อ๋อ ยันทำอะไรนะคงกระพันหรือว่าทำให้คนรัก อะ แทงเข้าไหม อะไรนะ เฮ้ย
แล้วรอแถวนี้ก็ได้ ได้ได้ นั่นนั่นผมได้ว่าเป็นตาโกนที่ดี
คลิปหนึ่งที่ผู้กำกับนะครับทำให้เห็นว่าไอ้เนี้ยอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่ใช่ว่าเห็นฟันนะแต่อยู่ในที่เกิดเหตุคนสุดท้ายก่อนที่คนตายจะตาย แล้วก็จากการสอบถามเบื้องต้นเมื่อกี้เนี้ยคือเรื่องเรื่องมีดที่ใช้เนี่ยเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุก็พาไปทิ้งห่างจากโรงพักประมาณหกกิโล ก็ตอนตอนนี้ก็เลยให้เขาไปนำชี้เพื่อให้ตำรวจยึดมาครับ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็กึ่งนับกึ่งคือเขาบอกว่าฟันจริงถามว่าฟันกี่ครั้งเขาบอกว่าจำไม่ได้นับไม่ถ้วน ส่วนรายละเอียดว่าฟันเพราะอะไรเนี่ยเขายังไม่ให้การเดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนสอบก่อนครับ
หลังจากได้ ของกลางมาแล้ว ผู้การจะนำตัวไป ที่เกิดเหตุเลยไหมครับ
ใช่ครับพอได้ของกลางมาแล้วเขารับสารภาพเราก็จะพาไปนำชี้ที่เกิดเหตุครับ
มีปัญหากับใครนะแต่มีเด็กรอบนี้รอบเดียวก็กับกับแขวนแขวนคนเชียนี่แหละ
ก็ไม่รู้เลย
มันใช่ใช่
ดูฉันให้ฉันรู้ว่าเธอยังอยู่
มันจะเป็นบางที่ แต่ถ้าว่าไม่มีปัญหากับใครคือไม่มั่วกับใครคือไปคือไม่มีคือบนขวดนั้นไม่เคยมีปัญหากับใครนี่ คนพูดน้อยคือไม่พูดเลย
แล้วเขาเสพยาแบบนี้มานานหรือยัง
แต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราเคยพาเขาไปบำบัดไหมหรือยังไงบ้าง
มันเคยเคยมีอาการหูแว่วถึงก็คือไปรักษานานเลยที่โรงพยาบาลอยู่ปราช ซึ่งพอกินยามันก็ไม่ดีขึ้นทีหลังก็คือไม่ได้พามันไป
อืม ได้คุยกับ
ถ้าว่าคือทำไปแล้วคือก็คือรับผิดแต่ว่าคือทำทำลงไป
ครับ
แต่ว่าถ้ากินได้ก็นะนั้นไม่น่าจะทำเลย
อืมอยากขอโทษอะไรคนตายบ้างไหมแม่ครอบครัวคนตาย
บอกไม่ถูก
อืมคนเป็นแม่เนาะไม่อยากให้ลูกทำแบบนี้เนาะ ครับ ได้ครับโอเคครับแม่ขอบคุณมากนะครับแม่ครับ ครับ
เสื้อผ้า นะครับรองเท้า นะครับซึ่งเราตรวจดูเบื้องต้นเนี่ยมันมีเศษเนื้อเยื่อของผู้ตายมีคราบเลือดนะครับเราก็จะทำการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับก็ในส่วนนี้ก็นำใส่ซองกระดาษเพื่อส่งตรวจพิสูจน์เรียบร้อย นะครับส่วนของกลางมีดพงมีดพร้าที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเราก็ พยายามหาให้ได้นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายผู้ตาย นะครับ ก็ขออนุญาตนำนำเรียนทางนี้ครับอันนี้ก็นี่เป็นรองเท้านี่ครับอะไรประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ